นะ
จะเล่าให้ฟังมันโหดกว่าพ่อมันอีก
จีจีถอยเลยจี เอาเปิด เอายกขึ้นไปอยู่ที่ป๋าหมานปักเขาให้เรียบร้อยไหมปักใส่เน็ตนะครับโอ้โหแต้มแรกอยู่ ที่ฝั่ง ป๋าลิงลมนะครับ หนึ่งศูนย์นะครับ แล้วก็ยังยกข้างยกเขาปลาขดง
มันกักกันน้ำเปิ้นมันเตีย มันบ่มั่นใจให้ผมยกเนาะ
บ่แม่ตะกร้อต้องไปจีบเหลี่ยมสองสองไปหาจีบสามสามไปกักกันเองตะกร้อตัวยกทั้งสองไปอยู่น้ำกันมันก็กักกันทีตะกร้อ
มันบ่มั่นใจเปิ้นกักกักกันมันเตียหยังที่ละเตียแม่งที่ละ แต่เตะเตะสองสอง
เอาเปิด เอายกขึ้นมาเอาเตะมาป๋าหวานป๋าโอ้ยนะครับ
ดีนะเขาบ่สู่ราคามัน มันเป็นเหตุงานนี่คือเลยเนาะครับดูนะ
เอ้ยสามต่อสาม เอ้ยห้าต่อ เอ้ยห้าต่อ เอ้ยห้าต่อห้า
ศูนย์สี่นะครับ สี่ศูนย์นะครับ เอาป๋าหมันเปิดหัวเอายกขึ้นไปอยู่ที่ป๋าหมันซันแบ็กเข้าไปเอา
บ้านน้องปิมเนี่ยครับไปใกล้น้องปิมเลย
ศูนย์สี่นะครับ สี่ศูนย์นะครับ ทักทายกระบี่ชัยเชียงกงด้วยนะครับ เสมอแป้งเสียตั้งหน่อย เอาละครับป่าหมานได้แต้มนะครับ หนึ่งสี่นะครับ สี่หนึ่งนะครับ ห้าหนึ่งนะครับ ทักทายช่างอะไรยนต์นะครับเจ้าต่อยนะครับ คุณสัทยานะครับยังกล้ามแฝงรวยทุกคนมางานนะครับ หกหนึ่งนะครับ เอาป่าหมานเสือไปเอาป่านินมเปิดหนึ่งยกขึ้นมาป่านินมเตะกลับมาก่อน ป่าหมานเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไปอยู่ที่ป่าหมานซันแบ็กเข้าไปโอ้ได้แต้มนะครับ
จับเตียงลงแม่พอดีตกก้อนนี่
ทักทายกับฟิวนะครับเจ้าไอเจ้าไอนะครับแล้วก็เจ้าเก่งบอลชัยนะครับ
เจ้าเบิ้งแน่บุญป้า
ดึงมาเฮ็ดยังก็ยังนี่
ที่เล่นข้างนอกกันแน่แต่ก่อนไหมมันนั่งเบิ้งยังเนี่ยมวยยังลงเจ้านี่เลย ให้ผมมาเล่นยัง
ดึงมาเฮ็ดยังก็ยังนี่ตะกร้อน่ะ
สองหก
เอาไปเตะเวลาคนมามีบ่
เอาไล่มาเป็นสามหกแล้วครับ
ไปเจ็ดลองเจ็ดลอง
เอามันแข็งมือหมดตี เดี๋ยวมันสีโต๊ะบ้างไปนี่
ว่างนี่ละ
เป๋าว่างพี่มันสิงวยหัวมันงวย เอาป่าหมานเสือไปเอาป่าลิงลมเปิดหนึ่งยกขึ้นมาป่าลิงลมเตะมาก่อนไม่ข้าม
รับจนมันเป็นอาชีพแท้มันรับอะไรอยู่ รับเป็นอาชีพไปยังไงมันตีอะไรก็มามาอย่างเดียวอีกรับ
เอาทักทาย
บอกคันไม่เสียตกคุณนึงลงไปปุ๊บมันสิเล่นง่ายเลยนะมาเตะมามาน่ะ
เรื่องน้องมันทับได้แล้วตายยกบ่ได้ กล้องกล้องกล้องบ่เสียเด้
เอาเปิด เอายกขึ้นมา พม่า เมียวดี ผาแปงเตะไปแล้วนะครับ แปงป๋องแปงเตะไปแล้วนะครับชนะไปแล้ว
เอา สกิปพันแปดไป
ทักทาย แปดสี่นะครับทักทายโกเข้มนะครับ ทักทายกำพลมุ่งดีไก่แจ้ไม่มานะครับ เอาป่าลิงลมข้ามมาก่อนเรียบร้อย ไม่รู้มีเหลี่ยมหรือเปล่าพี่แปงเดินอยู่ข้างสนามนะครับ
สู่กันมาได้บังคับเข้าไปบังคับมันตี
เอาป่าหมันซันแบ็กไปเรียบร้อย สี่เก้านะครับ คู่เอกยกให้เป็นขุนโจรมวยป่านะครับขุนโจรมวยป่ามีเหลี่ยมแรกข้ามนะครับแรกข้ามหัว เก้าสี่นะครับ เอาครับป่าลิงลมนำไปสิบต่อสี่แล้วนะครับ นะครับป่าลิงลมหนีห่างไปอีกหนึ่งแต้มนะครับแต้มเดียวเกมนะครับ ทักทายในรงศักดิ์สาธิธรนะครับทักทายเทพเด็กนะครับ อ้าว จบเกมนะครับ ป่าลิงลมเอาชนะไปนะครับ
เสิร์ฟได้ไงเตะกับตั้ม
อยากไปไปรับไปรับก็กลับบ้านเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยดูคู่ต่อไปนะครับ โอ้ยยังบ่บ้อมเตะใส่กล้องกันอีกอยู่